สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องฟิล์มพิพัฒน์พลระเบิด Official ครับ ตอนนี้
โทรหาว่ามาถ่ายคลิปสวัสดีค่ะพบกับช่องกุ๊กไก่พี่ลาเพื่อเชียว
<laughs> ตอนนี้ อุ๋งอิงมาถึงงานแล้วครับพี่น้อง
ใจซ้ำนี่แหม
ใจเต็มร้อยแต่ว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใจเต็มร้อยแต่ว่าเสียงมันแค่งอแงเองใช่ไหม
วันนี้ก็เต็มใบ
สวัสดีครับ
ใจเต็มร้อยยืนยิ้มปุ้ย
ยูทูบเบอร์
ฝากติดตามเนี่ยฝากช่องเนี่ย
ครับ ฝากช่องไว้ด้วยครับผมฟิล์มพิพัฒน์พลระเบิด Official ครับผม
ครับฝากช่อง
ฝากกันด้วยค่ะพอช่องกุ๊กไก่พิชาลำเพลิน Official ค่ะ
FC ก็ขอไปติดตาม
นี่บอกเขากินอะไร
กี่บอกกับคน
มาแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ได้กี่คลิปแล้ว
วันนี้ได้คลิปที่สองเพิ่งตื่นมาถ่ายบาง แรงเนี่ย
ไม่ผ่าน บางอย่างน้อยต้อง5 คลิป
ป๊าด
ไม่คุยด้วย
พ่อดูถ่ายเนาะ พ่อได้จะคลิปมือนี่
20
ป๊าด พ่อการใช้ได้20 คลิปเนี่ย
สิเขาจะตื่น
ป๊าด
เขาอีติดเหลืองมาสั่นพัดเลยพี่แกมา
มันนี่ยังว่ามีเน็ตแต่บุว่ายังจะเอา
ถ้าผ้าเขาติดเหลืองอยู่
พี่น้อง
แนบกล้องลงแนบกล้อง อีนี่หน่อยน่ะ
บรรยากาศรอบๆพี่น้อง เบื้องศาสตร์อันนั้น
แมนครับผม
เดี๋ยววินวิน
รถออกแล้วนะครับรถออกแล้ว
มันบ่
แม่เขาจะได้
อุ้ย บ่ได้ไปสิได้ติปผู้มือผู้ละหมื่นบ่
โอ้
สาธุ
หลีกข้างรถก่อน หลีกมาพี่
ยามพุ่นล่ะ บ่เคยบอกน้องกันดีจักเทื่อดอก เออเวลาถ่ายคลิปบ่ได้ บอกน้องกันดีจักเทื่อ
นี่ไง ไหนกล้องอยู่ไหน นี่ กล้องเธออยู่ไหนลูก
นี่ไงมาแล้ว เสียงผู้นี้ค่ะ
คนนี้ไหมเดือนเพลงอะไรพอด้วยนะ
เมียนจ้ะ
ขอเป็นแรงใจหน่อยนะ
จ้ะ หันไป พี่กุ๊กไก่พี่น้องหญิงหญิงเดี๋ยว
ไปแม่แก้ม
แก้ม
แล้วแม่แก้มก็เสียงเข่าตรง
เอออยู่บ่ไกลกันยังได้ยินน้ำหมู่อยู่เนาะแม่เนาะ แม่ได้จักคลิปแล้วมื้อนี้ ได้จักคลิปแล้วมื้อนี้
มันแต่เด็กไทยคือมูนี่แหละเงียบเงาเหงานอนซะเหลือเกินเพราะว่าบ่มีเพื่อนเลย
ห้องน้ำก็หายากๆเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ยหายากแล้วได้แล้ว
ได้เอาดอก ได้เอาดอก
ฮะ
แม่ได้เอาดอกบ่
ได้เอาดอกแต่ว่าของน้ำนี่ร้านพัก
เออ
ขอคนเดียวได้ไหมที่จะให้ประสาน เอาแม่บีเลย
โอ้ย
โอ้ย
มันจะออกว่าเป็น
เพราะ เอกว่ะ
อันนี้แท่นพอปัญญา
พระเอกต้น
ทำไมหรอก
ว่าแต่พระเอกต้นยังเจ้าคือกัน
มา
ไปเซิ่งหรือจักมาแน่
โอ้ย โอ้ย เห็นว่านี่เด็กน้อยนอนๆนะแม่นี่เห็นว่านี่
เรากลับมาอยู่ เรามาทันอยู่ช่วงลำอยู่
ท่านอยู่เออ ที่นั้นเมารถ หากว่าสัตว์
โอ้ย
เดี๋ยว บอกแล้วอย่าซ้ำสอไหลท้องใช่ไหม
พ่อค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อเอกสวัสดีค่ะสวัสดีแม่พี่สวัสดีค่ะ
อีพวงปลาแดก
โอ้ยของมานี่
โอ้จี
เมื่อวานนี่น่ะ
ไง
ที่ดินล้มๆน่ะใส่เกือบส่วนสูงอันนี้ล่ะ ลูกเจ้าล่ะ เจ้าไปน้ำพยาการใช้ลูกซื้อ
ไป
โอ
เจ้าของคน้ว่ากูสำคัญ
ให้เจ้าด่า
จะด่ามันก็มึนว่าสัตว์
ไปวิ่งรถ
เดี๋ยว
ไปวิ่งรถบ้านไปบ้านบ้านบ้าน
บ้านบ้าน
บ้านเป็น
ขนาดน้องไม่สบายนะครับน้องยังมาให้ถ่ายรูปเลย ถ่ายได้ครับถ่ายได้
ถ่ายด้วยจ๊อบ อ๋อขนาดลูกก็ยังบอกมีเสียง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม้ 21จ้า
เอาไปถ่าย
นี่
มาแม่ถ่ายน้ำแม่
ค่ะ อยู่หนองคายพุ่นแม่เนี่ย
ไม่กินข้าวหรอบ่
ฮะ
กินข้าวหรอบ่
แม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
โอ้
เอออยากสดอีหยังห่อนๆนี่ได้ร้านต้มเส้นก็อยู่นี่
ซื้อย่ำมันล่ะ
กาแฟไปพออยู่เลย ในรถ นี่แตกว่ะ กินตัวใดกินตัวกินหา
มาสอนครับพี่น้อง โอ้ยท้องฟ้า มีดาวอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้มีดาวอยู่หน่อยหนึงมื้อนี้คือสิบ่ตกดอกเนาะแม่ฝนเนาะ
บ่บ่ตกดอก
เออปลอดโปร่งแล้ว
แจงกลางปาง
แจ้งจางปังกันเลยแหละ
ห่วยคือยาวแท้มึงเนี่ย
อุ๋งอิ๋งยางสุดเลยมื้อนี้
แม่งเอียงเกาะแม่งกอกต้องออกแล้วล่ะ
อุ๋งอิ๋งยางสุดเลยมื้อนี้
กิริ ยังสุดแคตตาล็อกมื้อนี้มีแคตตาล็อกยาวอีก
ยางไปเพลงหนึงยางหลบอีกเพลงหนึง
เออ
มันยาวหลาย
เออสองเพลงพุ่นแล้ว
สองเพลง
มันยาวแฮง
ยางไปเพลงหนึงยางหลบอีกเพลงหนึง
มาขายมาขึ้นจ้า
จะ
เพิ่นเป็นภูมิแพ้บ่เนี่ยแม่นบ่
กับนี่แหล้วเป็นคือเมียนี่แหล้ว
ถ้าเป็น
อากาศมันเปลี่ยนมันเป็นหลายคนอยู่เดะแต่ว่า บ่ค่อยออกอาการ
ช่วงออกงานแรกมันก็เป็นจังซั่นที่ว่ามีเสียงน่ะ
ก็เราอั่นถูกฝนแม่นบ่ถูกฝนแล้วเราก็มาถูกหมอก
พูดบ่ได้เลย แม่น มาเลย มันอากาศมันเปลี่ยนเนาะ นี่แฮงมาเมืองหนาวอีกเลยนี่
ไปฝนต้นหนาวคือมันอยู่ รอยต่อแม่
แม่น
นั่นล่ะ แล้วก็ช่วงนี้หมอกลงมาคักเห็นบ่หมอนแม่เปียกเบิดเมื่อคืน
นี่อยู่ตั้ง นี่มื้อนี้เฮาอยู่ตั้งภูอีกเลยนี่
แม่นมื้อนี้แล้วอากาศเนี่ย
แฮงสิคักมื้อนี้
บ่มีความร้อนเลยนี่เห็นบ่
เย็นแล้วเริ่มเย็นแล้ว
เย็นยาบๆนี่
ต้องดูแลสุขภาพครับพี่น้องช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงครับ แม่น อากาศเปลี่ยนแปลงครับ <laughs>
แต่กว่าซ้ำนี่ก็เอา
เอา
ยูทูบเบอร์เงียบเข้ามาบัดนี้
<laughs> โอ้ย
อ้า ว แบบใด
แบบใดฮะเอาแบบใดโย
เออ
<laughs>
โย
อุ้ยบ่ทันเห็นอยู่หมู่
เออมื้อนี้ได้ลองบ่มื้อนี้ได้ลองบ่
หมอแค้นติแต่ไปเบิ่งหมอแค้นเด้อ
จะเฮ็ด แขนเลย เปลี่ยนหมอแค้นได้บ่
ฮะ เป็นหมอแค้นแบบอีหลีเปลี่ยนหมอแค้นได้บ่บัดทีนี้
เย็บ
อยากเปลี่ยนหมอแค้นไปให้บักแซมเป็นหมอแค้นเศร้าเนี่ยไปเฮ็ดโรงงาน
หมอแค้นกาหน้ายังก็แนบกาหน้าเจ้
นั่นแหละแฮงแต่สิบ่ นั่นแหละแฮงแต่สิบ่ได้ค่ะ
เออ
เห็นช้าพี่ก็ดีใจเนาะ
ฮะ
เป็นแต่แบบ
เออ
พื้นที่กับกว้างไงป้าไหวบัด
ป้าอ้อยจ้ะ โอ้ยเพิ่นอยากนำกระเทยนำมันเกเด้อย่าพากันแล่นเข้าป้าอ้อยเด้อ
เออ
บ่ฉีดยาให้อยู่เด้เนาะ
มันสิบาดดาก
จอบ
ฮะ
จอบแดนเซอร์เฮาโลด
คิดว่า
<laughs>
หลับเป็นหนากองเลยมันบ่พอ
พระเอกก็ได้
แดนเซอร์เฮาสิบ่เสือซอยออกมาพุ่นบ่พ่อ
ชุดแดนเซอร์เขาคือขาดจ้ะลูก
<laughs>
นุ่มไปปลาอ้อยม้าว่างั้น
บ่ได้แจ้ใบอ้อยบาท
อุ้ยมันเป็นสไตล์ไหมอันของข่อยเพิ่นเฮ็ดสูทให้ข่อยมาจังซี่จังซี่ ไปบ่แม่นแล้วล่ะ
ทำไมชุดหนูมันสร้อยล่ะลูก
สิไปจัด
<laughs>
มัน
ของต่อว่าได้จัดของใหญ่
มันสร้อยมันแหลงมากเลย
แน่นมาก
มาถ่ายอาดาราก่อนถ่ายอาดาราก่อนซั่นนี่ถ่ายแล้ว
หน่อยจังซี่ล่ะย่างมาตี ไพ่ตีห้องสีแล้วน่ะแปะเอาเนี่ยเจ็บมือหน่อย
ตีคือกันตีกันคือกัน
อันตีว่าจะได้ได้ยิกแหม
แปะเลย
น้อยแมว
อันยิกอยาก
เออ
อุ้มยิงจนหอด หาแนวแก็บเพชรแล้ว
อันมันยิกอยากเมื่อหน่อยๆมันเลยมันเจ็บ
บ่สบายก็กวนหมู่ดีๆดอกเพิ่นนี่
เอาไม่ได้เป็นนี่ยังแม่เป็นแต่เสียงแม่ตัวไม่ได้เป็นนี่ยัง
บ่ <laughs> เป็นได้เสียง
แม่
พี่โชค
ใช่มือใช่มือเสียงนั่น
มันมาอยู่อย่าง
ๆเสียงก็เป็นแต่หักแหละ
8 นาทีแล้วปิดคลิปปิดคลิปได้9 นาทีเลยนี่ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับเนาะพบกันคลิปหน้าครับ
ง่ายไปเอง
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
ฮะ มาท่านลงบ่นี่ <laughs> 8 นาทีเลยเนี่ยแม่ได้7 นาทีแล้วนี่ โอ้ย โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ